กูซื้อบัตรดอยใช่ปะต้องเดินขึ้นนะ เดินขึ้น
อะไรกูวายได้เลย
ต้องเดินขึ้นไปอีกอ่ะ โอ้ วันหลังกูจะไม่ซื้อบัตรดอยแล้ว มึงมันยังไม่ถึงเลยอ่ะ ขึ้นตรงนี้อีกใช่ปะแล้วก็ขึ้นตรงนั้นอีกอ่ะกว่าจะขึ้นมาถึงเหมือนอาบน้ำใหม่ ดอยสุดอ่ะคือนี่ก็คือสุดกำแพงแล้วอ่ะ เราวิวก็เห็นอยู่
I'd climb every mountain and swim every ocean. I took him out to the heart. I never kissed a mouth until it's like your strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar.
มึงกูมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ก็แบบอยู่ดูคอนเสิร์ตไปใช่ปะพอเริ่มคอนเสิร์ตแล้วคือแบบเสียงมันดังมากคือ production อะไรเงี้ยระบงระเบิดมาหมด ไอ้เฮียนี่นั่งหลับเว้ย
ตอนไหน
เดี๋ยวกูจะฉายภาพให้ดู กูมีหลักฐาน ไอ้เหี้ยคือแบบนั่งหลับจริงจังนั่งหลับแล้วสับประงกอ่ะ คือกูงงมากว่าแบบว่า คือทุกคนก็แบบกรีดร้องกันแบบ scream อ่ะ
มึงอย่าเล่าเยอะ
พี่เอ็นเขาก็บอกว่า everybody scream อย่างเงี้ยมึง แล้วคือไอ้เหี้ยนี่นั่งหลับกูแบบ
กูร้องเพลงกูร้องเพลงร็อกอยู่อย่างเงี้ย
กูงงมาก มึงต้อง enjoy กับ moment อะไรวะ
กูก็จอย
มึง joy อะไรมึง joy ในฝันเหรอ